อยู่ในชีวิตประจำวัน แต่เรามองไม่เห็นมัน เปรียบเหมือนดังความรักที่พูดกัน แต่มองไม่เห็นตัวตน ของมัน
นี่ทำอะไรกันนะฮะ
เปล่าครับจารย์
เปล่าครับอาจารย์
ยังจะมาเปล่าอีกก็เห็นอยู่ว่าทำอะไร
เออ
คือว่า
คืออะไร
พวกผมจะมาส่งรายงานนะครับ
รายงานเนี่ยครูให้ส่งตั้งแต่ก่อนเข้าแถวไม่ใช่หรอ และนี่มันก็ตั้งบ่ายโมงแล้วนะ เวลาของครูกับพวกเธอเนี่ยมันไม่ตรงกันหรือเปล่าฮะ
คือว่าเมื่อเช้าพวกผมมาสายอะครับ ก็เลยมาส่งไม่ทัน
ก็ในเมื่อมาส่งไม่ทัน งั้นก็ถือว่าสิทธิ์ในการส่งรายงานของพวกเธอเนี่ยหมดลงแล้ว เข้าใจตรงกันนะ
ฮะหมดสิทธิ์ส่ง
ใช่
ผมขอโอกาสได้ไหมครับอาจารย์
ผมรับรองครับ ครั้งหน้าจะไม่มีอย่างนี้อีกแล้วครับ
ไม่มีครั้งหน้าหรือครั้งไหนทั้งนั้นแหละ ส่งไม่ทันก็คือส่งไม่ทัน กฎก็ต้องเป็นกฎนะจ๊ะ
ครับ
ครับผม
ก็ของบาสมันจะส่งรายงานทันปะวะ
มาลองเดากันดูว่าล่ะ ว่าสองคนนั้นจะส่งได้เปล่า
น่าจะทัน
อ้าวบาสก้องเป็นไงบ้างอะ จารย์ให้ส่งรายงานปะ
ดูจากหน้าก็รู้ละ
อ้าวเฮ้ย พวกเองทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย ฮะไอสองคนนี้ก็ทำอย่างกับส่งงานไม่ทัน
ประโยคนี้มันคุ้นๆนะพี่
โดนใจอะดิ
โดนเต็มๆเลยพี่
เออ
ข้าว่านะพวกเองอะ โดนอาจารย์อิงไม่ให้ส่งงานอะใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงเนี่ย
แหมไอ้ก้อง ก็ตอนที่พวกเองอะออกมาจากห้องพักครูอะ ข้าก็เดินเข้าไปส่งงานอาจารย์เขา ทีเนี้ยอาจารย์เขาก็เล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว
ว่าแต่วันนี้พี่โอ๊คพี่เบิ้มหายไปไหนพี่
ไอ้สองคนนั้นอะนะ
อืม
มันไปช่วยงานอาจารย์สมบัติอยู่ห้องพักครูนู่น
อืม
เดี๋ยวข้าต้องไปช่วยพวกมันเหมือนกัน เอออีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์อิงเขาฝากมาบอกด้วยว่าเดี๋ยวตอนหลังเลิกเรียนอ่ะให้ไปพบเขาที่ห้องด้วยนะ สงสัยคงจะอบรมพวกเองต่อมั้ง
โหไม่ขนาดนั้นมั้งพี่แกอาจจะใจอ่อนยอมให้ส่งรายงานก็ได้
เออใช่อาจจะเป็นอย่างที่เองพูดเรารีบไปเถอะเนาะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์เขาบอกว่าหลังเลิกเรียนพวกเองจะรีบไปไหนกัน
โหใจร้อนนะพี่เผื่ออาจารย์เขาใจอ่อนให้ส่งรายงาน
เออ
งั้นเราไปเลยดีกว่าไป
นี่พวกเธอ มาหลับอะไรกันหน้าห้องพักครูเนี่ยฮะ
เออ ก็มารออาจารย์ไงครับ
มารอครู ก็ครูบอกให้มาหาหลังเลิกเรียนไม่ใช่หรอไง
ก็พวกผมกลัวจะมาสายอีกครับก็เลยมารอก่อน
พวกเธอนี่มันไม่มีความพอดีจริงๆเลยนะเนี่ย
แล้วที่จารย์เรียกพวกผมมานี่จารย์ยอมใจอ่อนให้พวกผมส่งรายงานแล้วใช่ไหมครับ
จานใจดีที่สุดเลยสวยและยังใจดีอีกสมกับแม่พิมพ์ของชาติจริงเลย อืม
อะไร
ก็
รายงานไง
ครับจารย์
ครูรู้แล้วว่ามันเป็นรายงานแต่ว่ามายื่นให้ทำไม
อ้าวจานให้ผมมาส่งรายงานเหรอครับ
ครูยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะว่าจะให้ส่ง คิดเองเออเองนะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
โหจารย์อุตส่าห์มารอตั้งหลายชั่วโมงนะครับจารย์
จาน โอ้จานให้โอกาสผมหน่อยนะ
นะ นิดนึงจารย์นิดนึง
กฎก็ต้องเป็นกฎจำที่พูดไปตอนกลางวันไม่ได้หรอยังไงฮะ
โหงี้ผมก็มีสิทธิ์ติดรอวิชาจารย์แน่เลย
โอ้
นี่มันก็เป็นบทลงโทษของเด็กที่ไม่ยอมทำตามกฎ
จารย์
แต่ว่าครูไม่ใจร้ายกับพวกเราหรอกนะ
เฮ้ย
อืม
ในเมื่อพวกเราเนี่ยมาส่งรายงานไม่ตรงตามเวลา ครูก็จะทำโทษ
บอกมาเลยดีกว่าพวกผมอ่ะพร้อมที่จะทำเพื่อครูอิงไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟอะพวกผมก็เต็มใจจะทำครับผม
เออไอ้บาสถ้าถึงขนาดนั้นเข้าไปเอาเลยนะเว้ย
โอ้
โอ้ยนี่ติดเล่นกันจริงๆเลยนะพวกเราเนี่ย เดี๋ยววันนี้ครูให้กลับบ้านไปเตรียมตัวก่อน กลับไปทบทวนเรื่องเซตที่เพิ่งเรียนกันมาแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาหาครู
มันจะเกี่ยวอะไรวะ
เอ่อจารย์ครับว่าแต่เรื่องเซตนี่มันเกี่ยวอะไรอะครับ
ไปทบทวนมาให้ดีก็แล้วกันนะ
ครับครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับจารย์ดีครับ
เฮ้ยไอ้บาสไอ้ก้องเพิ่งจะไปไหนกันวะ
พวกไอ้ใบกล้องไปไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงบายกล้องมาพอดีเลย เอ้า
แล้วมันก็ผ่านไป
มาแล้วครับจารย์
เอ้า
อ้าว เรามาเช้ากันไปปะวะ
ไม่น่าเช้าเกินไปนะ
ทำอะไรกัน
เฮ้ย โหจารย์ตกใจหมดเลยเล่นมาไม่สู้ไม่เสียง
โทษผมหัวใจวายไปนี่ใครรับผิดชอบครับเนี่ย
แต่ครูว่าครูก็เรียกพวกเราแล้วนะ มานั่งมา เออมาเช้าก็เป็นเนาะพวกเราอะ
อาจารย์ครับ คำถามอะไรครับ
มาถึงก็ฟิตเลยนะ นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เหนื่อย
อ่ะไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย งั้นครูจะถือว่าไอ้ที่นั่งหอบแหกๆกันเนี่ยเป็นเพราะว่าตื่นเต้นกันละกัน ที่เมื่อวานครูให้ไปทบทวนเรื่องเซตเนี่ยเพราะว่าจะให้มาตอบคำถามวันนี้
คำถามอะไรเหรอครับ
รีบร้อนจังเลยนะมีธุระต่อหรือเปล่าเนี่ย
โหจารย์
ถ้าพวกเราตอบถูกอาจารย์จะอนุญาตให้ส่งรายงานที่ส่งไม่ทันเมื่อวาน
แล้วถ้าพวกผมตอบผิดล่ะครับ
ก็ไม่ให้ส่งไงจบปะ
จบแน่นอนครับเกรดเฉลี่ยเทอมนี้ไม่ถึง สองจุดห้า แน่ๆ
ก็ถ้าตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวมาดีเนี่ยจะต้องกลัวอะไรล่ะฮะ เอาล่ะ โจทย์ก็มีอยู่ว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีงานเลี้ยงส่งครูโรสที่บ้านใช่ไหม แล้วพวกเธอก็ต้องไปด้วย
ใช่ครับแต่พวกผมยังไม่รู้เลยว่าบ้านอาจารย์รถอยู่ที่ไหน
นั่นแหละคำถาม
คำถามอะไรเหรอครับไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็ครูอยากจะรู้ว่าบ้านของครูโรสเนี่ยเลขที่เท่าไหร่
แล้วผมจะรู้ได้ไงครับผมยังไม่เคยไปบ้านครูโรสเลย
แต่ว่าครูเคยไป
อ้าว
เอ้า
แล้วอาจารย์มาถามพวกผมทำไมอะครับ
อืม
ก็ครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยใช้คณิตศาสตร์ในการแก้ไขปัญหานะสิ เรียนมาแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะ
ครับอาจารย์
อ่ะงั้นเดี๋ยวครูจะบอกเงื่อนไขของการหาบ้านเลขที่ของครูโรสให้ ถ้าบ้านเลขที่ของครูโรสแทนด้วย A B C และ A B C แทนด้วยเลขโดดในแต่ละหลัก
เลขโดดนี่ศูนย์ถึงเก้าใช่หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ ไหนลองหามาซิว่าบ้านเลขที่ครูโรสเนี่ยอะไร
ได้คำตอบแล้วครับ
เฮ้ยคิดได้แล้วเหรอวะ
อ่ะงั้นไหนลองบอกมาสิ
สองหนึ่งสอง
น้อยไป
อ๋อ
สองสองสี่
ไม่ถูก
สองสามหก
ไม่ใช่
สองสี่แปด
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
สามหนึ่งสาม
พอละ
สามสองหก
นี่พอแล้ว
สามสามเก้า
พอเลยทั้งคู่เลย อย่างนี้เนี่ยมันเรียกว่าสุ่มเดาเอาชัดๆเลยนะ ไม่ได้ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์เลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
ว่าแต่มีเงื่อนไขอะไรอีกหรือเปล่าครับ
เงื่อนไขเหรอ อืม ไหนลองถามมาสิ
บ้านของครูโรส เลขสามหลักงั้นผมขอถามว่า น้อยกว่าห้าร้อยหรือเปล่าครับ
ก็ถามได้ดีนะแต่ว่าครูไม่บอกหรอก
โหจาน
โหจาน
ไหนลองถามมาสิ
แล้วบ้านเลขที่ของครูโรสนี่เขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้หรือเปล่าครับ
ได้จ้ะนี่สิถึงจะเรียกว่าใช้หลักการทางคณิตศาสตร์เริ่มมาถูกทางแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวครูจะให้คำใบ้เพิ่มอีกข้อหนึ่ง บ้านเลขที่ของครูโรสเนี่ยมี C เป็นพหุคูณของสามแล้วก็มีผลต่างระหว่าง A กับ B คือห้า
พหุคูณของสามคืออะไรเหรอครับ
พหุคูณของสามเนี่ยก็เช่นหนึ่ง สาม หก เก้า สิบสองแล้วก็สิบห้าซึ่งจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะเป็นผลคูณของสามกับจำนวนนับใดๆ ทีนี้เข้าใจหรือยัง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ แล้วบ้านเลขที่ของครูโรสนี่สามารถเขียนอยู่ในรูปกำลังสามสมบูรณ์ได้หรือเปล่าครับ
ได้จ้ะ
โอ้ no เขียนได้ทั้งกำลังสองและกำลังสามสมบูรณ์จะยากไปไหนเนี่ย
อืม
แบบนี้มันคุ้นๆอ่ะเหมือนเรื่องเซตป่ะที่เราใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ที่เหมือนช่องเจ็ดสีในการแก้ปัญหา
อ๋อ
งั้นพวกเราสองคนคิดแป๊บนะครับอาจารย์
ได้จ้ะ
โอ้
งั้นพวกเราอ่ะมาแก้ไขปัญหาเป็นระบบกันดีกว่า ข้าจะคิดจำนวนมากกว่าห้าร้อยเป็นต้นไปส่วนเองอ่ะคิดจำนวนน้อยกว่าห้าร้อยนะ
ทำไมต้องแบ่งอ่ะ
ตัวเลขมันเยอะถ้าคิดทีเดียวอ่ะมันใช้เวลานานแบ่งกันอ่ะจะเร็วกว่า
อ่าโอเคโอเค ได้แล้วได้แล้ว หนึ่งหกเก้าใช่ไหมครับครู
ไม่ใช่จ้ะ
จะรีบตอบไปทำไมหนึ่งหกเก้าอ่ะมันเขียนในรูปกำลังสามสมบูรณ์ไม่ได้
เอาเหรอ อดรอเลย
ครูครับเจ็ดสองเก้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องจ้ะ นี่หาคำตอบได้ยังไงเนี่ยฮะ
ใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ในการหาคำตอบครับ โดยสมาชิกในเซตแรกคือจำนวนนับสามหลักที่สามารถเขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้หรือถอดรากที่สองได้ เช่น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
สมาชิกในเซตที่สองคือจำนวนนับสามหลักที่มี c เป็นพหุคูณของสามและผลต่างของ a กับ b เท่ากับห้าก็คือหลักหน่วยของบ้านเลขที่ของครูโรสสามารถหารด้วยสามลงตัว ส่วนหลักสิบและหลักร้อยจะต่างกันห้าหน่วย ส่วนสมาชิกในเซตสุดท้ายนั้น คือจำนวนนับสามหลักที่สามารถเขียนในรูปกำลังสามสมบูรณ์ได้ หรือจำนวนที่สามารถถอดรากที่สามได้ นั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสิบหก สามร้อยสี่สิบสาม ห้าร้อยสิบสอง และ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ทีนี้เนื่องจากเราแบ่งพิจารณาตัวเลขออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่น้อยกว่า ห้าร้อย และตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไป จากการพิจารณาจำนวนที่น้อยกว่า ห้าร้อย จะได้ พบว่าไม่มีจำนวนที่ตรงตามเงื่อนไข แสดงว่ากรณีนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง
ส่วนจำนวนที่มากกว่า ห้าร้อย หรือเท่ากับ ห้าร้อย นั้น จะเห็นว่า เจ็ดสองเก้า ถูกต้องทุกเงื่อนไขครับอาจารย์
ใช่แล้วจ้ะ บ้านเลขที่ของครูโรสก็คือเจ็ดสองเก้า
งั้นพวกผมก็มีจะส่งรายงานแล้วดิจารย์
ใช่ แต่ว่า
แต่อะไรครับอาจารย์
พวกเธอเนี่ยต้องถูกหักคะแนนบางส่วนจากรายงานที่ทำมา เป็นบทลงโทษของการไม่ยอมทำตามกฎที่วางเอาไว้ เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ ก็ยังดีกว่าไม่ให้ส่งครับอาจารย์
เอาล่ะ ถ้าส่งกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รีบกลับไปเรียนไป และคราวหน้านี่อย่าส่งช้าอีกนะ
ลองมองลองมองแล้วคิดสิ ลองมองลองมองแล้วคิดดู ลองมองลองมองแล้วเราจะได้รู้ อยู่ในชีวิตประจำวัน แต่เรามองไม่เห็นมันเปรียบเหมือนดังความรักที่พูดกัน แต่มองไม่เห็นตัวตนมันอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่เรามองไม่เห็นมันเปรียบเหมือนดังความรักที่พูดกัน แต่มองไม่เห็นตัวตนมันอยู่ในชีวิตมันอยู่ในคณิตมันอยู่ในชีวิตมันอยู่ในคณิตศาสตร์มันอยู่ในชีวิตมันอยู่ในคณิตมันอยู่ในชีวิตมันอยู่ในคณิตศาสตร์